สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะในเดือนธันวาคมกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนธันวาคมนี้ การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ ท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพอีลอสขึ้นมานะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เพราะอีรอสขึ้นมามันชักนำคนใหม่ ๆ เข้ามามีสมาชิกใหม่ ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ลักษณะของการทำงานก็จะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายค่ะ คนที่ขายสินค้านะคะ ให้กับพวก เขาเรียกว่าสินค้าเพื่อของประดับตกแต่งหรือของสวยงามนะคะ ธุรกิจร้านอาหารภัตตาคารหรือเป็นภัตตาคารแบบสวยหรูเนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างคล่องตัวมากทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ได้รับ ของฝากของกินที่เป็นของถูกตาถูกใจจากเพศตรงข้ามอีกต่างหากในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับชาวราศีตุลนะคะอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออก เราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ